มาออกแล้ว ขณะนี้แฮปปี้มันนี่เป็นตัวนำ ขณะนี้แฮปปี้มันนี่เป็นตัวนำ ขวัญใจน้องเพลงที่สอง คุณธนัทที่สาม จิรนาถที่สี่ และโรบินที่ห้า ที่โค้งไปสามแฮปปี้มันนี่เป็นตัวนำ จิรนาถที่สอง ขวัญใจน้องเพลงที่สาม โอโลปาที่สี่ ที่โค้งไปสองออกทางตรง แฮปปี้มันนี่ยังคงเป็นตัวนำอยู่ จิรนาถที่สอง โอโลปาที่สาม ขณะนี้แฮปปี้มันนี่ยังคงเป็นตัวนำ ขณะนี้แฮปปี้มันนี่เป็นตัวนำ จิรนาถเริ่มแรงทางในขึ้นมาแล้ว ขณะนี้แฮปปี้มันนี่เป็นตัวนำ มาออกแล้ว ขณะนี้แฮปปี้มันนี่เป็นตัวนำ ขณะนี้แฮปปี้มันนี่เป็นตัวนำ ขวัญใจน้องเพลงที่สอง คุณธนัทที่สาม จิรนาถที่สี่ เลโลบินที่ห้า ที่โค้งไปสามแฮปปี้มันนี่เป็นตัวนำ จิรนาถที่สอง ขวัญใจน้องเพลงที่สาม โอโลปาที่สี่ ที่โค้งไปสองออกแทกตรง แฮปปี้มันนี่ยังคงเป็นตัวนำอยู่ จิรนาถที่สอง โอโลปาที่สาม ขณะนี้แฮปปี้มันนี่ยังคงเป็นตัวนำ ขณะนี้แฮปปี้มันนี่เป็นตัวนำ จิรนาถเริ่มแรงทางในขึ้นมาแล้ว ขณะนี้แฮปปี้มันนี่เป็นตัวนำ
สามสิบสี่เลย
โจกอ่ะ